ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แฟนผียิ้มกุนย่าโพสต์ไอจีฟิตร่างกายเต็มที่ มาตูสกุนย่ากองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโพสต์ภาพของตัวเองกำลังเร่งฟิตร่างกายเต็มที่ผ่านทางอินสตาแกรมในขณะที่ทีมมีโปรแกรมใหญ่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้สุดสัปดาห์นี้แข้งวัย 26 ปีได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาในเกมที่ทีมเปิดบ้านชนะเบอร์ลี่ 3-2 โดยเจ้าตัวอยู่ในสนาม 31 นาทีก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกท่ามกลางความกังวลของแฟนบอล หลังจากที่ไม่มีชื่อติดทีมชาติบราซิลทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในช่วงสัปดาห์นี้แสดงให้เห็นว่าอาการบาดเจ็บของเขาไม่ธรรมดาและอาจจะต้องใช้เวลาในการพักฟื้นแต่ล่าสุดกุนย่าสร้างความมั่นใจให้กับแฟนบอลด้วยการโพสต์ที่ตัวเองกำลังฟิตร่างกายอย่างเต็มที่โดยการปั่นจักรยานและออกกำลังกายด้วยยางยืดพร้อมรอบนาฬิกาทรายและไดนาไมต์ทำให้คาดว่าเจ้าตัวจะกลับมาลงสนามเร็วๆนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมใหญ่พรีเมียร์ลีกที่เอทิฮัดสเตเดียมวันอาทิตย์ที่ 14 กันยายนนี้ ผีส่ายหน้าบอกปัดทุกสโมสรที่หวังแค่ยืมไมนูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดการปฏิเสธทุกข้อเสนอที่ต้องการคว้าตัวคอบบี้ไมนูกองกลางดาวรุ่งช่วงท้ายตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพราะไม่ต้องการปล่อยแบบยืมตัว เดลี่เมลสื่ออังกฤษรายงานว่าไมนูได้รับความสนใจจากหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ แอสตันวิลล่า เอเวอร์ตัน นาโปลี โรม่า และโอลิมปิก มาร์เซย์โดยทุกสโมสรต้องการยืมตัวกองกลางวัย 20 ปีตลอดฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ไมนูแสดงออกว่าต้องการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 อย่างไรก็ตามทีมของรูเบน อโมริมจะพิจารณาปล่อยตัวก็ต่อเมื่อได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมเท่านั้น ท้ายที่สุดแล้วไมนูยังคงอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปหลังผ่านพ้นตลาดซัมเมอร์ไปแล้วเหตุเพราะทุกความสนใจที่มีเข้ามาเป็นเพียงแค่ความต้องการยืมตัวเท่านั้นเพราะไม่อาจสู้ราคากองกลางตัวเลือกทีมชาติอังกฤษไหว ทั้งนี้การคาดเดาเรื่องย้ายทีมของไมนูจะกลับมาอีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมหากยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากนักภายใต้การคุมทีมของอาโมริมแต่ถ้ากลับมายึดตัวจริงแดนกลางได้การคาดเดาต่างๆก็จะเงียบหายไปเอง แผลใหญ่ขนาดนี้กูรูชี้ผีห้ามใช้บายินดีอีก เครกเบอร์รี่อดีตแข้งเชลซีและกูรูจาก ESPN เตือนรูเบน อโมริมว่าห้ามใช้งานเอาตายบายินดีเฝ้าเสาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกจากปัญหาการรับมือลูกตั้งเตะ อาโมริมเปิดฤดูกาลด้วยเซอร์ไพรส์ในตำแหน่งผู้รักษาประตูกับการเลือกบายินดีเป็นมือหนึ่งของเขาแทนที่อันเดโอนาน่าแต่บายินดีก็ยังคงก่อความผิดพลาดในเกมพรีเมียร์ลีกตลอด 3 นัดแรกโดยเฉพาะกับการรับมือลูกตั้งเตะให้เห็นตลอดในช่วงที่ผ่านมาปีศาจแดงจำต้องลงตลาดในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนจะปิดดีลเซเน่ลัมเมนเข้ามาเป็นตัวเลือกนายทวารเพิ่มอีกรายล่าสุดพวกเขาเตรียมปล่อยตัวโอนาน่าไปยืมตัวกับแทบซอนสปอร์จนจบฤดูกาล ทำให้เหลือตัวเลือกหลักเพียงแค่บายินดีและลัมเมนเท่านั้นในฤดูกาลนี้ ด้วยตัวเลือกที่ตัดสินใจง่ายขึ้นเครกเบอร์รี่อดีตกองกลางเชลซีกล่าวว่าอาโมริมห้ามเลือกบายินดีลงเล่นเป็นตัวจริงอีกเนื่องจากปัญหาในการรับมือลูกตั้งเตะที่ยังคงแก้ไม่หาย เอาตายบายินดีพวกเขาห้ามส่งหมอนี่ลงเล่นอีกเบอร์รี่ซึ่งเคยคว้าแชมป์ FA คัพกับเชลซีและติดทีมชาติสกอตแลนด์ 46 นัดกล่าวกับ ESPN เขาอาจจะทำหน้าที่ป้องกันประตูได้ดีซึ่งเป็นงานของพวกเขาที่รับค่าจ้างมาอยู่แล้วแต่เขากลับไร้ประโยชน์อย่างสิ้นเชิงในการรับมือลูกตั้งเตะ เด็กหนุ่มคนใหม่นี้ลัมเมนจำเป็นต้องสามารถจัดการแนวรับของพวกเขาเซฟลูกตั้งเตะและมีอิทธิพลในการรับมือลูกตั้งเตะนั่นคือสิ่งที่ทุกทีมจะทำกับยูไนเต็ดในตอนนี้พวกเขาจะเปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษและผู้รักษาประตูต้องรับมือให้ได้ เขาจะรอดตายหรือตายในลีกนี้เราไม่รู้จริงๆว่าเขาจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร บาร์ซ่ายังเชื่อมั่นแรดฟอร์ดไม่รีบยกเลิกยืมตัวบาร์เซโลนายังมั่นใจและอดทนรอมาคัสแรดฟอร์ดปรับตัวเข้ากับทีมอยู่ตามรายงานของฟาบิโซโรมาโนสโมสรพอใจกับทั้งดีลยืมตัวและทัศนคติของเจ้าตัวยืนยันชัดเจนว่าไม่มีการพูดคุยถึงเรื่องยกเลิกสัญญายืมจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนกำหนดแม้จะมีกระแสข่าวว่าดีลอาจถูกยกเลิกแต่กีเยมบาลาเก้นักข่าวชื่อดังออกมาปฏิเสธทันทีว่าไร้สาระสิ้นดีโดยบาซ่าเชื่อว่าช่วงแรกที่แรดฟอร์ดเล่นไม่ออกเป็นเพียงขั้นตอนธรรมชาติของการปรับตัวและยังมองในแง่ดีว่าเขามีศักยภาพระยะยาวแน่นอนแรดฟอร์ดย้ายจากแมนเต็ดมาอยู่กับบาซ่าด้วยสัญญายืมตัว1ปีพร้อมออปชั่นซื้อขาดราว30ล้านยูโรตอนนี้เขาเพิ่งออกสตาร์ทเป็นตัวจริง1นัดเท่านั้นแถมถูกเปลี่ยนออกช่วงพักครึ่งด้วยกระนั้นทั้งบอร์ดบริหารและฮันซี่ฟลิกก็ยังให้เวลาเขาเต็มที่เดิมทีบาร์เซโลนามองนักเตะริมเส้นคนอื่นอย่างนิโก้วิลเลียมและหลุยส์ดิอาซแต่ดีลไม่เกิดขึ้นสุดท้ายหันมาเลือกแรดฟอร์ดแทน อยากเคกหัวตัวเองเมื่อแมนยูปล่อยระเบิดเวลาโอนาน่าไปตุรกีขอขอบคุณบทความจากบอบูเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า 1 วันก่อนมีรายงานข่าวระดับบิ๊กบอมว่าแมนยูไนเต็ดกับแทบซอนสปอร์ตกลงกันได้เรียบร้อยว่าอ็องเดโอนาน่าจะโยกย้ายไปเล่นที่ตุรกีในรูปแบบของการยืมตัวจนจบฤดูกาลโดยไม่มีออปชั่นซื้อขาดทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับนายทวารชาวแคเมรูนของปีศาจแดงนี่แหละว่าจะยอมขยกตูดดำๆของตัวเองไปที่นั่นหรือเปล่า 2. ผมคิดว่าอ็องเดโอนาน่าจะไปนะครับเพราะคุณพี่เขาไม่หลงเหลือความชอบธรรมในตำแหน่งประตูผีมือหนึ่งแล้ว มีหนำยังหลุดเป็นตัวสำรองของอัลไตบายินดีไปแล้วด้วย แมนยูไนเต็ดกระชากตัวเซนเนอร์ลัมเมนมาเพื่อเป็นมือหนึ่งนะครับไม่ได้ซื้อมาแล้วแย่งตำแหน่งกันหรือเอามากดดันนายทวารที่ตัวเองมีพูดง่ายๆว่าเขาเอามาแทนมึงนั่นแหละ ดังฉะนั้นถ้ายังอยากแสดงฝีมือในการเฝ้าเสาอย่างเป็นสม่ำมันจำเป็นต้องถีบตัวเองออกไปจากเครื่องแบบอสูรสามงาม 3. ตั้งแต่อุทิศวิญญาณให้ปีศาจแดงมากว่า 40 ปี ผมเห็นผู้รักษาประตูตัวหลักของแมนเต็ดมามากมายหลายคน แกรี่เบลลี่ คริสเทอร์เนอร์ จิมเลตัน เลสซีลี่ ปีเตอร์ชมัยพร มาร์คบอสนิต มัสซิโมตาอีบี ฟาเบียงบักเตส รอยแคโร ทิมโฮเวิร์ด เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซา ดาบิด เดคยา หลายคนสอบไม่ผ่านแล้วถูกเนรเทศออกไป แต่กรีดตูดสาบานได้เลยว่าไม่มีใครห่วยแตกไปกว่าอ็องเดโอนาน่าวิธีการล้มรับลูกแบบแปลกๆไม่เหมือนผู้รักษาประตูโดยทั่วไปและความผิดพลาดที่ก่อขึ้นแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าแถมไม่เคยเอาความเฟ้อฟ้ามาเป็นบทเรียนเพื่อปรับปรุงตัวเองเลยพ่อไม่เข้าใจตุ้มเหมือนกันว่าปล่อยให้ลากยาวมานานขนาดนี้ได้อย่างไร 4. คิดถึงเรื่องนี้แล้วก็อยากเอามะเงกเคกหัวตัวเองพลางแลบลิ้นที่มุมปากก่อนอุทานว่าแย่เม็ดเอ้ยแย่จัง เพราะผมดันเคยเห็นดีเห็นงามด้วยตอนที่เอริกเทนฮากตัดหางดาบิดเดคยาแล้วไปดึงเอาอ็องเดโอนาน่ามาเฝ้าเสาแทน ทำไมตามึงถึงมืดบอดสักขนาดนั้นก็ไม่ทราบแต่ที่มืดบอดกว่าคือใครก็ตามที่ปล่อยให้นายทวารหนักผู้นี้สร้างความบรรลัยให้แมนเต็ดได้อย่างไรตั้ง2ฤดูกาลทั้งที่เห็นอยู่ทนโทษว่ามันคือระเบิดเวลาชัดๆ 5. อ็องเดโอนาน่าลงเฝ้าเสาให้ปีศาจแดงในทุกรายการทั้งหมด102นัดเสียประตูไม่มากไม่มายสักเท่าไหร่แค่150ประตูเท่านั้นเอง เฉลี่ย1นัดโดนเกือบ 1.5 ประตูคิดเอา นี่คือผู้รักษาประตูที่สำแดงความผิดพลาดออกมาอย่างมโหฬารมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมนยูไนเต็ดแบบไม่ต้องสงสัยเลย ว่าแล้วก็รู้สึกแฮปปี้รูดักอย่างบอกไม่ถูกหลังจากดูแมนเต็ดที่ผูกระเบิดเวลาเอาไว้กับเสาประตูมา2ฤดูกาล ขอแผนเดียวกันโจนเร้าบอร์ดผีปรับอะคาเดมี่ด้วยฟิลโจนอดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกร้องให้ผู้บริหารระดับสูงของปีศาจแดงปรับปรุงระบบอะคาเดมี่ให้มีความสอดคล้องกับทีมชุดใหญ่ของรูเบน อโมริม โจนซึ่งเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันเซ็นสัญญามาจากแบล็กเบิร์นด้วยค่าตัว 16.5 ล้านปอนด์ในปี 2011 เคยประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกภายใต้การคุมทีมของตำนานกุนซือชาวสกอตก่อนที่จะต้องพบกับความตกต่ำอย่างน่าตกใจของสโมสรหลังจากการอำลาวงการของเฟอร์กูสันในปี 2013 อดีตกองหลังรายนี้รู้สึกมีกำลังใจขึ้นเมื่อเจ้าของร่วมอย่างเซอร์จิมแรดคลิฟยินดีที่จะทุ่มเงินกว่า 200 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อซื้อนักเตะใหม่อย่างเบนจามินเชสโก ไบรอัน เอ็มเบอโม มาชุดคุนย่าและเซนเน่ลัมเมน อย่างไรก็ตามโจนยืนกรานว่าอโมริมจำเป็นต้องมีเวลาเพื่อนำแท็กติกของเขามาติดตั้งและเชื่อว่าการปฏิรูปอะคาเดมี่อันเลื่องชื่อของแมนเต็ดจะช่วยแบ่งเบางานของกุนซือชาวโปรตุเกสได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากทีมเยาวชนกับทีมชุดใหญ่เล่นในแนวทางเดียวกัน หนึ่งในคำถามที่ผมถามคือทำไมทีมเยาวชนและทีมอะคาเดมี่ถึงไม่ใช้ระบบเดียวกับที่อโมริมนำมาใช้กับทีมชุดใหญ่ เด็กเหล่านี้จำเป็นต้องเรียนรู้วิธีการเล่นในตำแหน่งต่างๆและในระบบต่างๆเพื่อที่จะสามารถมีอาชีพในเกมนี้หวังว่าพวกเขาจะได้เติบโตไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะแต่ถ้าพวกเขาอยากจะประสบความสำเร็จในวงการฟุตบอลพวกเขาก็ต้องปรับตัวผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดีที่นักเตะดาวรุ่งจะได้เล่นในตำแหน่งและระบบที่หลากหลายแต่แน่นอนว่าต้องมีการจัดวางตำแหน่งผู้เล่นในทีมเยาวชนเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับทีมชุดใหญ่ ถ้านักเตะคนไหนถูกเรียกตัวติดทีมชุดใหญ่ซึ่งเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วที่ยูไนเต็ดพวกเขาต้องพร้อมที่จะเล่นในระบบที่ผู้จัดการทีมใช้พวกเขาต้องมีความเข้าใจในเรื่องนี้ หอกสโลวีเนียมั่นใจเชสโก้จิ๊กซอว์ที่ผีตามหา อันดราสปอร่าหัวหอกทีมชาติสโลวีเนียเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะได้กองหน้าที่ครบเครื่องอย่างเบนจามินเชสโก้แต่สิ่งสำคัญคือต้องอดทนรอหน่อย แข้งค่าตัว 74 ล้านปอนด์ที่ย้ายมาจากอาร์เบไลป์ซิกยังยิงประตูแรกในอังกฤษไม่ได้เลยแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเจ้าตัวทำผลงานเด่นในเกมทีมชาติสโลวีเนียเมื่อแอสซิสต์ให้ซานวิปโปตนิกซัดประตูตีเสมอสวีเดนท้ายเกม 2-2 สปอร่าดาวยิงรุ่นพี่วัย 31 ปีคู่หูในทีมชาติออกโรงหนุนหลังว่าเชสโก้จะฝากผลงานอันยอดเยี่ยมให้กับแฟนผีแดงอีกมากมาย สปอร่าพูดถึงรุ่นน้องว่าเขามอบให้ยูไนเต็ดได้ทุกอย่างเลยนะทั้งความเร็วพละกำลังความฉลาดและการอ่านเกมฟุตบอลที่ดีผมเชื่อว่าอีก 2-3 ปีเขาจะกลายเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบแน่นอนแต่ตอนนี้เขายังเด็กอยู่แค่ยูไนเต็ดต้องใจเย็นเขาจะยิงประตูได้เรื่อยๆและจะเก่งขึ้นทุกปีสปอร่ายังย้อนเล่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพค้าแข้งนั่นคือการช่วยมิดเดิลสโบรสร้างเซอร์ไพรส์เขี่ยแมนยูไนเต็ดตกรอบ FA คัพปี 2022 มันเป็นความทรงจำที่ยากจะลืมที่โอลด์แทรฟฟอร์ด FA คัพเกมต้องไปถึงดวลจุดโทษและคริสเตียโนโรนัลโดยิงพลาดในเกมนั้นสปอร่าเล่าย้อนแต่เจ้าตัวก็หวังว่าเชสโก้จะช่วยให้เขามีโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมโดยการพาสโลวีเนียไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นครั้งที่ 3 ของประวัติศาสตร์ชาติมันคือความฝันสูงสุดของนักฟุตบอลทุกคนที่จะได้ไปฟุตบอลโลกสปอร่าทิ้งท้ายก่อนเกมเยือนสวิตเซอร์แลนด์ในศึกคัดบอลโลกวันจันทร์นี้หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ